สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณ Kru ChinJang เหมือนเดิม วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในหัวข้อเรื่อง การประมาณค่า อ่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง การประมาณค่า การประมาณค่ามีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เนื่องจากการประมาณได้ใกล้เคียงค่าที่แท้จริงทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นและสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ใกล้เคียงกับความจริง เช่น การประมาณเวลา การประมาณ จำนวน การประมาณระยะทางหรือน้ำหนักเป็นต้นนะครับ อ่ะการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม ซึ่งให้เราสังเกตที่เลขห้า ถ้ามันมากกว่าห้าให้เราเพิ่มไปหนึ่งในตัวเลขหลักที่มากกว่า ก็คือหลักก่อนหน้าทางซ้ายมือ แต่เมื่อไหร่ที่มันน้อยกว่าหนึ่งมันก็จะเป็นศูนย์ หลักทางซ้ายมือก็จะไม่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่น อ่ะ จำนวน ยี่สิบสี่ มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเท่าไร ดูหลักหน่วยครับ หลักหน่วยของเราเป็นเลขสี่ เลขสี่น้อยกว่าห้า ก็คือตัดทิ้งไป ในทางในการตัวอย่างที่สองนะ จำนวนที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเท่าไร ดูหลักหน่วย เพราะว่าเขาประมาณหลักสิบใช่ไหม ถ้าเราดูหลักหน่วยจะเป็นเลขแปด เลขแปดมันมากกว่าห้า อันนี้ให้ปัดขึ้น ก็จะได้เป็นจากที่เป็นหกร้อยเจ็ดสิบแปด หลักสิบเป็นเจ็ด เพิ่มขึ้นไปหนึ่ง ก็คือเป็นแปด ก็คือหกร้อยแปดสิบนั่นเอง เราจะเขียนได้ง่ายคือหกร้อยเจ็ดสิบแปด มีสัญลักษณ์ประมาณค่า จะมีค่าเท่ากับหกร้อยแปดสิบครับ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ให้ดูตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบเป็นสำคัญนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เราประมาณหลักร้อย เราต้องไปดูหลักสิบ หลักสิบของเราเป็นเลขสอง เราจึง ปัดทิ้ง ถูกไหม พอปัดทิ้งเนี่ย หลักร้อยเราก็ไม่เพิ่มขึ้น จากที่มันอยู่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ หลัก ร้อยก็เลยกลายเป็น สามพันสี่ร้อย เหมือนเดิม แต่ว่าหลักสิบและหลักหน่วยก็เปลี่ยนเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ตัวอย่างที่สอง ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยอ่าก็ต้องไปดูในหลักสิบ หลักสิบของเราเป็นเลขเจ็ด ซึ่งเลขเจ็ดของเราให้ปัดขึ้นอ่าหลัก หลักร้อยเป็นเลขสี่ปัดขึ้นก็จะเป็นเลขห้าจากที่มันเป็น ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็กลายเป็น ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ ตัวอย่างประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นและใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านนะครับข้อที่หนึ่ง อ่ะสามล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดลองประมาณดูซิได้ นี่สามล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เจ็ดสิบครับอ่าเพราะว่าเลขสี่เราปัดทิ้งนะหลักหน่วย หลักร้อยต้องไปดูเลขสิบเลขสิบเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดต้องปัดขึ้นก็เลยกลายเป็นนี่สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นขอโทษครับสามล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย อ่าจำนวนเต็มหมื่น นี่อ่าหลักล้านเราไปดูหลักแสนจำนวนเต็มแสนของเราเป็นเลขแปดเลขแปดให้ปัดขึ้น ปัดขึ้นหลักล้านจากเลขสามอยู่ก็กลายเป็นเลขสี่นะครับนี่ ต่อไปนะ ข้อที่สอง ประมาณจำนวนเต็มสิบอ่าก็จะได้ออกมาเป็น นี่เพราะว่าเลขเจ็ดของเราให้ปัดขึ้นนะจากเลขสองก็กลายเป็นเลขสาม เต็มร้อยอ่าไปดูเลขสองปัดทิ้งก็จะเป็นสามร้อยเหมือนเดิม เต็มหมื่นเต็มหมื่นไปดูหลักพันคือเลขหนึ่ง ก็ปัดทิ้งนะครับอ่าก็จะเป็นห้าล้านเจ็ดหมื่นหกพันหลักล้านต้องไปดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดให้ปัดขึ้นก็จะเป็นหกล้านนะครับ ข้อที่สาม ห้าสิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่า หลักสิบก็จะได้แบบนี้เพราะเลขแปดให้ปัด ขึ้นนะครับอ่าหลักร้อย ก็จะได้เป็น อ่าหนึ่งร้อยเนาะห้าสิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเพราะเลขสองให้ปัดทิ้งหลักหมื่น ก็จะได้เป็น อ่านี่ ห้าหมื่นหกเอ้ยขอโทษครับห้าสิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นเพราะเลขสองที่อยู่ในหลักพันให้ปัด ทิ้งอ่าหลักล้านหลักล้านก็จะได้เป็นอะไร เลขสามที่อยู่ใน เลขสามที่อยู่ในหลักแสนให้ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง เลขสามให้ปัดทิ้งนะก็จะได้เป็นแบบนี้ ห้าสิบหกล้านเหมือนเดิม อ่ะให้นักเรียนลองทำข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดนะครับ ลองทำดู อ่ะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้มาตรวจคำตอบดูนะอ่าคำตอบคือนี่คำตอบนะครับ ลองดูซิว่าทำถูกครบไหม ไปต่อนะ ประ แบบฝึกหัดที่สอง ประมาณค่าเป็นตัวเลขใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ มีอมยิ้มในกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบสามแท่งจะเขียนจำนวนเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนี่เพราะเลขสามให้ปัด ทิ้งถูกต้องครับ แจกอมยิ้มในข้อที่หนึ่งให้เพื่อนสิบห้าแท่ง จงเขียนจำนวนอมยิ้มที่เหลือเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ อ่ะ อย่างแรกเราต้องมาดูว่าเฮ้ยเหลือลูกอมเท่าไหร่นั่นเอง ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามลบสิบห้ามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับอ่ะประมาณดูซิ ก็จะได้เลขแปดปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง อ่าปัดขึ้นนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อย สี่สิบแท่งนั่นเอง ข้อที่สามนักเรียนชั้นประถมหนึ่งมีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสามคน นักเรียนชั้นประถมหกมีจำนวนเก้าสิบเจ็ดคน ให้ทำค่า ให้ทำค่าจำนวนนักเรียนทั้งสองชั้นเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ แล้วคำนวณว่านักเรียนชั้นประถมหนึ่งมีมากกว่าชั้นประถมหกเท่าไหร่ อ่าก็จะได้เป็น นี่ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของประถมหนึ่งคือ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของประถมหกคือ หนึ่งร้อยเอานักเรียนป หนึ่งตั้ง มันมากกว่านักเรียนป หก อยู่เท่าไหร่ก็นำมาลบกันนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลบหนึ่งร้อยก็เท่ากับยี่สิบคน ตอบนักเรียนป หนึ่ง มากกว่าป หก ประมาณหนึ่ง ยี่สิบคนครับผม อ่าลองไปทำดูนะครับข้อที่สี่จะเป็นอย่างไรเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการทำแบบฝึกหัดวันนี้ คุณครูหวังว่าเราจะมีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ